สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่วง Paknarin Beauty ถ้าพูดถึงในหมวด beauty ที่เราจะมารีวิวกันแล้วเนี่ย วันนี้ขอบอกว่าเป็นการรีวิวในโหมด beauty ที่มีสาระแล้วก็น่าจะเป็นประโยชน์ให้กับ ใครหลายๆคนได้เลยนะ เพราะว่าวันนี้เราจะมารีวิวครีม Polka Cracked Heel Cream ตัวนี้เนี่ยเป็นครีมสมานรอยแตกของส้นเท้านะเขาบอกเลยว่าเพื่อส้นเท้าที่เนียนเรียบนะคะ จริงๆแล้วนี่พอลก้าเขาทำครีมออกมาหลายลายเหมือนกันนะ แต่ตัวนี้ก็คือเป็นครีมขายดีของเขาเลยแหละ อืม ก็จะเป็นครีมหลอดสีขาวตัวหนังสือเขียวเขียวฟ้าฟ้าตัวนี้นะคะ เนื้อครีมของเขาเป็นอะไรที่เข้มข้นมากๆ และเมื่อทาลงไปแล้วนั้นเขาซึมซาบได้ดีและไม่ทำให้เรารู้สึกเหนียวเหนอะหนะเลย จริงๆแล้วตัวนี้พี่ภัคไม่ควรเอามาทาหลังมือนะ ให้ทุกคนได้ดูนะ พี่ภัคควรเอามาทาข้อศอกของพี่ภัค ตัวนี้เนี่ยถ้าใครสังเกตพี่ภัคเนี่ยใครแบบติดตามพี่ภัคมาจะรู้จะรู้เลยว่าพี่ภัคเป็นคนที่มีปัญหาศอกด้านมาก ซึ่งตอนนี้เนี่ยใช้มาแล้วพี่ภัครู้สึกว่าดีขึ้นข้อศอกพี่ภัคด้านน้อยลงนะคะ เจ้าตัวพอก้าตัวนี้นะคะเขามีส่วนผสมจาก เอ เอช เอ และวิตามิน บี สาม เจ้าสองตัวนี้เนี่ยเขามีส่วนช่วยในการผลัดเซลล์ผิวที่เสื่อมสภาพแล้วนะคะ และเมื่อผลัดเซลล์ผิวที่เสื่อมสภาพออกไปแล้วเนี่ยผิวของเราก็เปิดรับพร้อมการบำรุงไง การบำรุงขั้นต่อไปที่เจ้าตัวนี้มีนั่นก็คือ พี โอ Hydrate ค่ะ เป็นสารสกัดจากสาหร่ายทะเลหลากหลายชนิดนะคะ มารวมกันส่วนสรรพคุณของตัวนี้นะ ก็คือช่วยอุ้มน้ำช่วยให้ผิวเรามีความชุ่มชื่น อุ้มน้ำเอาไว้ได้ดีอะค่ะ ถ้าผิวเราอุ้มน้ำได้ก็จะช่วยทำให้ผิวของเราไม่แห้งกร้านนะ และที่จะขาดไม่ได้เลยสำหรับเจ้าตัวพอลก้าตัวนี้นะคะ นั่นก็คือวิตามิน E และ shea butter ขอบอกเลยว่าหลายๆคนนะโอ้โหคนทั่วไปก็รู้กันอยู่แล้วนะคะว่า shea butter และวิตามิน E เนี่ยมีส่วนช่วยในการทำให้ผิวของเราเนียนเรียบและชุ่มชื้นนะคะ พี่ภัคมี trick ด้วยนะสำหรับคนที่มีผิวเท้าแตกแบบหนาๆด้านๆจริงๆตัวนั้นอาจจะแบบว่าเราอาจจะต้องไปร้านเสริมสวยก่อน ไปขูดส้นเท้าเราออกก่อน และเมื่อเรากลับบ้านมาแล้วนั้น พี่ภัคทำอยู่นะคะ นั่นก็คือพี่ภัคจะอาบน้ำให้สะอาด ขัดเท้าให้เอี่ยมอ่องอรไทยเลยนะ ก่อนนอนนะคะ แล้วพี่ภัคก็จะบีบเจ้าตัวพอก้าเนี่ยแหละค่ะชโลมเลยตรงจุดไหนที่เราคิดว่าโอ้โหมันแห้งกร้านมากพรุ่งนี้ฉันต้องใส่รองเท้าส้นสูง โชว์ส้นเปิดหน้านิ้วนะ พี่ภัคจะโบกตัวเนี้ยลงไปที่บริเวณที่เราต้องการซ่อมอ่ะ แล้วพี่ภัคก็จะใส่ถุงเท้าอะค่ะ แล้วก็นอน เฮ้ยข้ามคืนจริงๆนะผิวเท้าตื่นขึ้นมามันดูมันดูดีขึ้นขึ้นมา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จากอ่ะก่อนที่เราจะทาก่อนนอนอ่ะพอทาเสร็จแล้วมันดีขึ้น ห้า สิบเปอร์เซ็นต์ จริงๆถ้าเราใช้เป็นประจำอย่างต่อเนื่องเนี่ยเห็นผลแน่นอนค่ะหลักๆของพี่ภัคนะพี่ภัคจะมาทาข้อศอกค่ะเพราะว่าพี่ภัคอ่ะเป็นคนที่ชอบเท้าโต๊ะเวลาเรียนก็เท้าโต๊ะทำงานก็เท้าโต๊ะเงี้ยค่ะศอกด้านนะคะตอนนี้ดีขึ้นเยอะมากเลยข้อศอกที่พี่ภัคทาแค่นี้แหละค่ะพี่ภัคจะโบกทั้งตอนก่อนนอนและก็ตอนก่อนไปทำงานเลยแต่ตรงนี้เนี่ยมันรอยแผลเป็นนะคะรอยตอนเด็กๆเนี่ยซนไงขี่มอเตอร์ไซค์วันรถคว่ำ <laughs> ก็นั่นแหละค่ะสำหรับใครที่มีปัญหานะคะข้อศอกด้านนี้นะท้องลายผิวแตกลายนิดนึงเข่าด้านส้นเท้าแตกอะไรอย่างเงี้ยนะคะต่อไปนี้เนี่ยเราจะไม่ต้องเดินแบบผ่านพรมเช็ดเท้าแล้วแบบรอยแตกที่ส้นเท้าของเราไปเกี่ยวพรมเช็ดเท้าให้รำคาญใจอีกต่อไปแล้วนะคะเพราะเรามีตัวช่วยดีๆอย่างเจ้าพอลก้า Cracked Heel Cream ตัวนี้นะก็เอาเป็นว่าสิบปากว่าไม่เท่าตาเห็นนะคะสิบตาเห็นไม่เท่ามือคลำสิบมือคลำไม่เท่าไปซื้อมาลองใช้เองนะคะตัวนี้เนี่ยหาซื้อได้ตามห้างสรรพสินค้าชั้นนำและร้านขายยาทั่วไปเลยถ้าของเขาไม่ดีจริงเนี่ยเขาไม่มีขายเยอะแยะนะแล้วมีขายในร้านขายยาด้วยก็ทำให้เรามั่นใจอีกนิดนึงนะว่า ของเขาต้องดีแน่ๆเลยถ้าใครสนใจก็ลองไปซื้อมาใช้นะคะแล้วก็มี feedback ยังไงก็มาคุยกับพี่ภัคได้ค่ะเอาละค่ะวันนี้นะคะพี่ภัคก็ต้องขอตัวจบคลิปไปเพียงเท่านี้คลิปวิดีโอหน้าพี่ภัคจะมารีวิวอะไรจะพาไปกินอะไรหรือว่าจะพาไปเที่ยวที่ไหนก็อย่าลืมกดติดตามพี่ภัคนะเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้า เป็นพอลก้าหลอดอย่างนี้นะแล้วก็ต้องเป็นกล่องเขียวขาวอย่างนี้นะคะนี่แคปหน้าจอไปซื้อเลย